ดีครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับช่องสติ๊กวอลภาคไทยหรือ Pun Channel นะครับวาดรูป Skibidi Toilet
วันนี้พี่ปุณมาโชว์วาดภาพนะคะ นี่ภาพอะไรคะ
ฝั่ง Cameraman กับ Speakerman TV Man
ฝั่งนี้ล่ะคะ
ฝั่งนี้เรา Skibidi Toilet
นี่คือฝีมือการวาดภาพของพี่ปุณนะคะ เวลาว่างทานข้าวเสร็จพี่ปุณก็ทำการบ้านเสร็จแล้วนะคะ อ่านภาษาพาทีเสร็จแล้วก็มาวาดภาพนะคะ อันนี้คือวาดภาพนะคะ การวาดภาพของเด็กชายปุ้นหลานยายวิ หลานยายวิ
บูมบูมบูม
ยายวิกำลังถ่ายทอดสดหลานปุณวาดภาพนะคะ นี่คือภาพวาดของพี่ปุณค่ะ ตอนนี้กำลังวาดภาพเส้นนะคะ วาดภาพเส้นตามความคิดสร้างสรรค์ของเด็กนะคะ
แบบสติ๊กนะครับ
ในเวลาว่างก่อนนอน
ไปดูจากช่องคุณดาวพักบู๊มา มันก็ต้องมีอย่างนี้ นะครับ
นี่คือภาพวาดลายเส้นด้วยดินสอนะคะ เป็นภาพวาดจากจินตนาการนะคะ จินตนาการของเด็ก
จริงๆไป